สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่ของผมนะครับ Real Trader Real Life จะเป็นรายการที่ทำให้คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและการเทรด ผมจะทำให้คุณหลุดพ้นจากคำว่าความกลัวเพื่อเข้าสู่คำว่ากำไรอย่างยั่งยืนนะครับ เอาละเนาะวันนี้ก็เป็น EP แรกของเรานะฮะ EP ที่ 1 แล้วเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ Opor Shanakan นั่นเองนะครับ ก็รู้จักผมกันแล้วใช่ไหม Opor Shanakan นะครับ เอาละครับ วันนี้เป็น EP ที่ 1 เนาะผมจะมาคุยในสิ่งที่ควรจะต้องทำก่อน ถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับ และมันไม่ใช่แค่การเทรดเท่านั้น มันคือเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณ คุณก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้เลยเนาะ ดังนั้นครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของพลังการ manifest บ้าง การเสกสร้าง ใครเป็นสาย manifest ครับพิมพ์บอกหน่อยว่าเขา ใครเป็นสายเสกสร้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเขาหรือกด1มาให้ผมได้เห็นด้วยนะครับ เอาล่ะคุณอาจจะเคยได้ยินการ manifest การเสกสร้างกฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้เยอะแล้ว แต่งงใช่ไหมว่ามันทำไมต้องมาประยุกต์ใช้กับเรื่องการเทรดด้วย ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ในวันนี้เนาะ และวันนี้ฮะจะเป็นการ manifest ที่เหนือชั้นสุดๆ คุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาจากไหน หรืออาจจะเคยรู้แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจมันนะครับ วันนี้มันคือเรื่องการ manifest ด้วยความนิ่ง การ manifest ด้วยความนิ่ง จิตว่าง และอิ่มเอมใจครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน มาดูหัวข้อกันนะครับ manifest ขอใช้เป็นคำว่าเสกแล้วกันเนาะ เสกด้วยความนิ่ง บวกว่าง บวกอิ่มเอมใจ อยู่อย่างนี้อยู่นี้ เอาล่ะทุกคนที่ผ่านมานะครับ คุณเสกกันยังไงบ้าง Manifest ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยก็จะเป็นสาย Manifest นะครับ สายจินตนาการ สายพลังงานอะไรพวกนี้ แต่ใครที่ไม่ใช่สายนี้คุณอย่าเพิ่งไปว่าเขานะว่าเขาแบบเพี้ยนหรืออะไรเงี้ย ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจไปทีละสเต็ปก่อนนะครับ สมมุติละกันว่ามาถึงครับคุณเนี่ยเป็นมือใหม่ในการเทรดเลย หรือคุณก็เทรดมานานแล้วอยู่ในตลาดมาระดับหนึ่งแล้ว เป็นไหมว่าก่อนเทรดเนี่ยคุณเข้าไปด้วยความอยากเทรด เข้าไปด้วยความรู้สึกกังวล หรือความกลัว หรือความอยากได้มากๆ และผลลัพธ์ในการเทรดครับ มันรู้ไหมว่ามันสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นภายในจิตใจของคุณ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ในการเทรด มันสะท้อนภายในของคุณ ว่าจิตใจของคุณตอนนี้มันเป็นยังไงอยู่ ถ้าเกิดคุณเข้าตลาดด้วยความรู้สึก โลภ ความรู้สึกกลัวจะเสีย ความรู้สึกกังวล ใจคุณสั่น ผลลัพธ์การเทรดก็เป็นศูนย์นะครับ เคยสังเกตตัวเองว่าต่อให้คุณได้มาขนาดไหนสุดท้ายมันก็ศูนย์ เคยไหม หรือคุณรู้ทุกอย่างนะครับ มีทั้งเทคนิค มีทั้งวินัย แต่เป็นว่าทำตามวินัยไม่ได้ มันคือเรื่องอารมณ์ตั้งแต่แรกนะครับ และศาสตร์การ manifest เนี่ย การเสกสร้างอะไรพวกนี้ มันคือศาสตร์ที่เข้าไปเล่นกับอารมณ์ตั้งแต่แรก เคลียร์ปะพิมพ์มานะครับ มันคือการเข้าไปเล่นที่อารมณ์ มันเลยจำเป็นสำหรับนักเทรดนะครับ คุณอาจจะคิดตามตรรกะนะว่าเฮ้ย มันเสกได้หรือเสกไม่ได้ ไม่รู้ล่ะ คุณไม่ต้องซีเรียสครับว่ามันได้หรือไม่ได้ แต่เอาง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าไปแก้ในเรื่องของอารมณ์คุณได้คุณโอเคป่ะ โอเคป่ะ ใครที่เป็นสายหัวร้อนนะครับ โอเคไหม ใครที่เป็นสายขี้กลัว โอเคไหม ถ้าเกิดวันนี้คุณนิ่งขึ้น ถ้าวันนี้คุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเทรดแบบคม เทรดแบบตามแผนได้ คือปัญหามันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีแผน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณมีแผนแล้วคุณไม่ได้ทำตามแผนเลย จริงไหมครับ เนี่ยเป็นสาเหตุที่หลายๆคนพยายามจะมีวินัย แต่มีไม่ได้สักทีหนึ่ง โอเคนะ มาต่อกันเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ย manifest กันแบบนี้ ตั้งจิต และบอกว่าอยากได้อะไร ตั้งจิตแล้วอยากได้อะไรนะครับ มันก็เป็นการพุ่งเป้าไปเนาะ แต่อย่าลืมว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึก ขาดในการมีสิ่งนั้น คุณจะยิ่งไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ก่อนเทรด คุณตั้งจิตว่าฉันเทรดแล้วฉันได้กำไรเยอะๆ ฉันจะได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ตามเป้าของคุณ คุณตั้งจิตและจินตนาการว่ามันเป็นแบบนั้นจริงป่ะ แต่ถ้าเกิดอารมณ์ที่มันอยู่เบื้องหลังของคุณนะ คุณยังรู้สึกว่า คุณยังขาดมันอยู่ คุณยังต้องพยายามที่เสกไปเนี่ย มันเป็นเพราะฉันยังไม่มี เห็นไหมครับ เห็นเบื้องหลังอารมณ์ตรงนี้ไหม ถ้าคุณเสกแล้วเบื้องหลังอารมณ์มันเป็นแบบนั้น ผลลัพธ์มันจะไม่ดีครับ เพราะอารมณ์ของคุณมันยังไม่ใช่ผู้สร้างจริงๆ โอเค วันนี้เราจะมาปลดล็อกพลังงานระดับผู้สร้างเลยคุณพร้อมหรือเปล่า ถ้าพร้อมพิมพ์บอกหน่อยนะว่าพร้อม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ไง คุณต้องเสกด้วยความนิ่ง ว่าง และอิ่มเอมใจ นี่คือพลังระดับผู้สร้างเลยนะ มันเป็นผู้สร้างยังไง มันไม่เห็นกำหนดเป้าหมายอะไรเลย แค่นิ่ง ว่าง และอิ่มเอมใจนะครับ ผมอยากจะบอกให้คุณเข้าใจอย่างนี้ว่า จริงๆแล้ว คำว่านิ่งว่าง ไม่ได้แปลว่าเราขาด สมมุตินะ ผมตั้งจิตตอนนี้นะครับและผมไม่ได้โฟกัสอะไรเลยแต่ผมไปด้วยจิตที่นิ่ง สงบ และรู้สึกอิ่มเอมจากภายใน รู้สึกว่าเรามีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรามีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักการเทรดต่างๆเรามีครบทุกอย่างเลย เราไม่รู้สึกขาดอะไร เห็นแบบนี้ไหม นี่คือพลังของความรู้สึกอิ่มเอมใจนะก่อนที่คุณจะเทรดนะครับให้คุณเข้าในความรู้สึก อิ่มเอมใจ ก่อนเลย หรือทุกครั้งไม่ใช่ว่าแค่การเทรดเนาะทุกครั้งที่คุณตื่นมาตอนเช้า ลองหายใจเข้าตัวเองลึกๆนะครับโฟกัสที่กลางอกและรู้สึก ถึงการมีก่อน การมีทุกสิ่ง และอิ่มเอมจากภายใน โอเคปะมันเป็นแบบนี้ครับคุณอาจจะ บอกผมว่ามีทุกสิ่งอะไรอะตอนนี้ไม่เห็นมีเลยมองความเป็นจริงบ้างสิ ยังไม่มีเลย ใช่ครับความเป็นจริงของคุณตอนนี้มันเป็นยังไงไม่เป็นไร รู้ไหมว่าความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ มันเป็นผล ของพลังงานของคุณในอดีตนะ มันเป็นภาพสะท้อนจากภายในของคุณนะที่ตอนนี้คุณมีหรือไม่มีคุณลองกลับไปคิด กลับไปย้อนตั้งแต่แรกนะครับว่า คุณสั่นสะเทือนคลื่นอะไรออกมาคุณรู้สึกอะไร คุณรู้สึกขาดใช่ไหม ผลลัพธ์ที่มันสะท้อนมาตอนนี้มันเลยบอกว่าคุณยังไม่มี สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นผลลัพธ์ ของความรู้สึกเราในอดีตครับทุกคนมันคือกระจกสะท้อนออกมาทั้งนั้น และเนี่ยคือวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่การไปไหว้หรือไปแก้บนที่ไหน มันคือการกลับเข้ามาที่ภายในของตัวเองและกลับมารู้สึกให้ได้ว่าฉันไม่เคยขาดอะไรเลย ฉันอิ่มเอมจากภายในจริงๆถ้าเกิดคุณยังคิดว่านี่คือการโกหกตัวเองหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันโกหก นั่นคือโกหกนะครับและการที่คุณเอาและโกหกอีกอย่างนะคือคุณเอาสิ่งนี้ไป พูดให้คนอื่นฟัง และไปพูดในเชิงหาผลประโยชน์จากเขา ว่าอุ้ยฉันรวยมากฉันมีนู่นนี่นั่น นั่นแหละครับคือโกหกโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดทำในสิ่งที่ผมทำล่ะคือมันแค่รู้สึกกับตัวเอง ว่าฉันแฮปปี้ฉันเบิกบานฉันโอเคและมันรู้สึกกับตัวเองจริงๆแบบนี้ได้โกหกใครไหมครับ โกหกตัวเองไหมครับ มันไม่ได้โกหกตัวเองเพราะเรารู้สึกจริงๆโอเคป่ะเราไม่ได้มองว่าฉันมีนู่นนั่นแต่เรากำลังแค่กลับมาภายในและรู้สึกว่าฉันมี โอเคไหมครับแค่รู้สึกว่าฉันมีแต่ไม่ได้โกหกตัวเองว่าฉันมีแบบจับต้องได้ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้น แค่รู้สึกว่าฉันอิ่มจากภายในจังเลยฉันแฮปปี้ฉันเบิกบานจังเลย ฉันโอเค ในระดับพลังงานแบบนั้น เข้าใจโอเคถ้าเกิดโอเคพิมพ์บอกหน่อยว่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกแฮปปี้เบิกบาน อิ่มเอมจากภายในมันส่งผลยังไงบ้างในระดับพลังงานนะครับ อย่างแรกเลย คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้นะว่า 1. พลังของคุณเนี่ยจะเป็นพลังของคนที่ ไร้ คำว่าขาดแคลน จริงป่ะไร้ขาดแคลนเลยไร้ขาดแคลนเพราะอะไรก็คุณอิ่มเต็มตอนนี้แล้วว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง ใครยังไม่สามารถรู้สึกได้นะครับจริงๆแล้วมันรู้สึกได้ง่ายมากๆรู้สึกแบบแค่ดีดนิ้วคุณก็อิ่มเอมได้เลย คุณต้องฝึกนะ หรือเอาง่ายๆสุดคุณลองทำแบบนี้ดู คุณลองมองไปรอบๆรอบๆตัวคุณนะครับวันนี้คุณมีเสื้อผ้าใส่อยู่ปะ คุณมีบ้านอยู่ไหม คุณเปิดตู้เย็นมีอะไรกินบ้างคุณมีน้ำดื่มสะอาดไหมครับมีคนรอบตัวที่แฮปปี้กับคุณไหม เนี่ยแค่นั้นแหละคุณลองหลับตา หายใจเข้าลึกๆขอบคุณ ฉันมีพร้อมฉันมีอยู่ทุกสิ่งฉันไม่เคยขาดแคลนสิ่งใด แฮปปี้เบิกบาน วันนี้คุณเคยขาดเงินไหมล่ะ คุณก็ไม่เคยขาดนี่ เวลาคุณจะใช้คุณก็มีใช้ถูกต้องไหม คุณไม่เคยขาดอะไรเลย แต่จิตของเราอะครับมันดิ้นรน มันก็เลยสั่นสะเทือนคลื่นคำว่าขาดแคลน ดังนั้นจงฝึกนะครับที่จะรู้สึก อิ่มเอมจากภายใน โอเคนะ นี่คือผลที่คุณจะได้นะครับถ้าเกิดคุณอิ่มเอมจากภายในคุณจะไร้ความรู้สึกขาดแคลน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไร้ความรู้สึกแบบขาดแคลนครับสิ่งนี้มันจะเป็นพลังดึงดูดที่มันมหาศาลเลยมันจะดึงดูด ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมาหาคุณจริงๆ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าอะไรทุกอย่างมันจะเข้าเป้าคุณไม่ว่าจะเป็นการเทรดคุณลองแบบนี้ดูสิก่อนเทรดอ่ะคุณปรับตัวเองเลยว่าฉันไม่ได้ขาดเงินฉันอิ่มเอมจากภายในและฉันมีอยู่ทุกๆสิ่ง ถ้าเกิดคุณปรับแบบนี้ สภาวะจิตของคุณอ่ะมันจะกลายเป็นสภาวะจิตของคนที่ไม่เร่ง ไม่ดิ้น ไม่โลภ ไม่กลัว เพราะไม่มีอะไรให้กลัวเพราะฉันอิ่มเอมจากภายใน คุณจะสามารถโฟกัสไปที่แผนของคุณได้อย่างเต็มที่ โอเคไหมครับวันนี้ที่บอกให้รู้สึกสร้างจากความว่างไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแต่มันคือการเคลียร์ที่ภายในก่อนหลังจากนั้นค่อยไปลงมือทำ ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ได้เคลียร์ที่ภายในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณก็จะไปด้วยความโลภความอยากความขาดของคุณและอย่างที่บอกนะครับว่าโลกใบนี้มันสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นจากภายในจำคำนี้ไว้นะคอมเมนต์มาก็ได้โลกใบนี้ครับมันสะท้อนสิ่งที่คุณเป็น จากภายใน ดังนั้นแล้ว จงอิ่มเอมจากภายในนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP ที่ 1 นี้นะฮะอิ่มเอมจากภายในเนาะชอบไหมครับ Real Trade Real Life เนาะเป็นรายการใหม่ของผมรายการที่เราจะมาพูดเรื่องแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเทรดการตื่นรู้อะไรพวกนี้เนาะแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยเอาไปฟังเอาไปปรับใช้กับชีวิตนะครับและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเทรดมีกำไรได้อย่างยั่งยืนก็ขออวยพรทุกคนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆกำไรปังๆนะครับผมเอาละครับและถ้าเกิดคุณชอบเนื้อหาแบบนี้เนาะและอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมมีหนังสือ เจ๋งๆให้คุณนะครับผมมีให้คุณ2เล่ม ใครอยากที่จะศึกษานะครับศาสตร์ควอนตัมในเรื่องของการเสกสร้างการเนรมิตการจินตนาการและมันดึงดูดมาได้ยังไงนะครับตรงนี้มันสามารถอธิบายได้แล้วนะครับด้วยวิทยาศาสตร์ควอนตัมเนาะดังนั้นผมทำมา2เล่มอันนี้คือผมทำเองนะแล้วผมหาข้อมูลผม research มาเยอะมากๆนะครับและทำมาเป็นหนังสือแบบนี้รับรองเลยว่าข้อมูลแน่นอ่านง่ายอ่านสนุกทำเป็นอีบุ๊กนะครับคุณสามารถสั่งซื้อกับผมได้เลยที่ Line @ชนะกันข้างบนนี้นะครับ Line @ชนะกันเนาะติดต่อมาได้นะครับที่ Line @ชนะกันบอกว่าอยากจะได้หนังสือควอนตัมของผมนะครับมี2เล่มเนาะ1 Quantum Awakening 2 Quantum Manifest นะครับ Quantum Manifest ตรงนี้เราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการเสกสร้างแบบง่ายๆสบายๆให้มันไหลมาหาคุณแบบปกติธรรมชาติมันทำยังไงก็ มาอ่านได้ในเล่มนี้เลยนะครับ Quantum Manifest Quantum Awakening เนี่ยผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องกลศาสตร์ของมันนะครับกลไกว่ามันดึงดูดได้ยังไงและมันสามารถทำอะไรได้บ้างมี Quantum Healing มีเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นศาสตร์ที่อัศจรรย์เป็นศาสตร์ที่คุณจะต้องศึกษาสำหรับยุคควอนตัมนี้ คุณรู้ป่าวว่าต่อไปเนี่ยโลกเรากำลังจะเข้าสู่ยุคควอนตัมแล้วนะครับดังนั้นห้ามพลาดในประการทั้งปวงนะครับหนังสือของผมนะครับเล่มละ 1,590 บาทครับถ้าเกิดคุณสนใจ2เล่มวันนี้ครับเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเนาะ นี่เลยนะครับ หนังสือเล่มละ 1,590 บาท ปกติ2เล่มเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,180 บาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับผมให้ราคาพิเศษสำหรับคุณทุกๆคนเลยนะใครที่สนใจ2เล่มครับ ผมให้อยู่ที่ 2,590 บาทเท่านั้นนะใครสนใจติดต่อได้เลยที่ LINE แอดชนะกันข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เอาล่ะทุกคนก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าหรือคลิปครั้งหน้านะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมนะ Quantum Awakening Quantum Manifest และเอาที่สอนไปใช้ด้วยนะสวัสดีครับ